เบิ่งวิธีเอิ้นขวัญคนรับอุบัติเหตุต้นไม้ตกทับเพิ่นอยู่บ้านไกลเพิ่นมาสอนขวัญ อืม สวัสดีครับ
ค่ะครูอาวโส
กูบอกว่าหวัดดี เอฟ ซี เนี่ยวะ
เอา เอฟ ซี กับ เอฟ ซี
เออ เออ
บาดที่โตลุงใหญ่ข่อยตัวนี่แหม่
เออเอิ้นเอาขวัญ
เออสิมาเอิ้นขวัญลูกขวัญเต้ากลับขึ้นยา
อืม อืมไปบ้านไปซองเนาะ
อืมผิดพลาดอินใดก็ให้ลุงเบาเด้
อืม
ซื้อว่าจังไดล่ะบานนี่
อ
ซื้อว่าคอยอ่ะ
บ่ คือผู้รักษาหน้ารักษา
คือผู้
เออ
รักษาลุงไง
อัน ถ้าผู้อยู่นี่ก็บ่จักซื้อเพิ่นเอิ้นเอาโลดบ่ยากดอกจะไปหาตั้งซื้อเพิ่น
โอนเอาเนาะความละดีร่วมแรงงามเนาะ
งามกับไป
เออ ว่าก็ลูกเต้าแม่
จ้า อืม
สลางพางพลาดแล้วแม่นบ่ล่ะ
จ้า
อืม
เออบ่บอกว่าก้าวได้รับอุบัติเหตุเพศภัย
ค่ะ
ก็ขอโหสิให้เอิ้นเอาขวัญขึ้นเมียเฮียนเมียซ่านอยู่นำพ่อนำแม่
เออขอโอ้ ลูกหลานบ่ฮู้จักหยัง
เออ เออบ่ฮู้จัก
อืม
ย้อนความบ่ฮู้บ่เป็นหยังดอกกันบ่ฮู้เนาะ
เออหาหามาบ่
แม่น อืม
นั่น
เออ
ไปบ่จางหยังบ่งาม
เออธรรมดาล่ะเว้าบ่สร้างยามบ่งามปากบ่ขอบเว้าบ่ม่วนก็ขอโหสิแก่ลูกแก่เต้าเถอะเนาะ
อืม
อืมให้ขึ้นเมียอยู่จะซื้อต้มเนื้อสาดอก
เออถือถุงสา
อันเราก็ยังบ่ใครเต็มร้อยปานใดดอก
เออ
แม่นตัว
เออบัดนี้ก็สิได้เต็มก็เก่า
เอ้ยมันเต็มมันดีขึ้นเนี่ยดีหลายๆตัว
ดีอยู่
เออ นี่เนี่ยใช่ล่ะผู้สอนเนี่ยใช่ล่ะสอนไปล่ะ
เอ้
เออสอนตอนตัวบัดนี้ที่ได้เข้ากล้องโทรทัศน์
ให้เล่าให้เฮา
เออก็เจ้าจะสอนเออเอาลูกเอาเต้าไปเพชรเอ้ยคือเมียบ้านเมียสอนเอาลูกหลาว่าไปทันตัว โอ้ยบ่อยู่บ้านปัดย่ามมาไปขายของให้สมาสร้างต่อเถอะ
อยู่ใส่น้องบ่ได้อยู่ต่อดอก
เออ
เอ้ยเมียบ้านนะ
เออเออเอาเพชรเอ้ยคือเมียบ้านโคกกลางนั่นล่ะเอ้ยอืม
มาอยู่
เออมัน
ไปบ้านไปจอง
อืมอย่ามาอยู่น้ำเพิ่นเนาะ
มีแห้งใส่หล่ะเนี่ยเจ้า
ลูกของแม่
อืม
ลูกเจ้า
ต้องคำใช่บูที่เก่าเด้อ
อย่า อย่าปากเด้อเอาไปอ่ะอย่าเหลียวหลังอืมเพิ่นไม่เหลียวหลังอย่าปากคนถามอย่าบอก เออ โอ้ยได้ของลาบง้อด้วยพอปูนี่แม่ มีบักแตงโมหวานๆต้นน่ะโอ้ยเราให้ขึ้นเมียบ้านเมียซองอะไร เราบ่มากักขังน่วงไว้ดอก มากันจะคนล่ะห้าหกเจ็ด หลายคนอยู่ติ หลายคนดีล่ะมาซอยกัน มื้อนั้นบ่ได้อยู่นี่ บัดนี้อันยายหลายง้อบ่ใจเบิ่งยังไงมองมันโอ้ เขาว่าโตบ่อยู่น้องมาบอก ฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเด้อเหมือนแรงเบิ่งเจ้าของ ในช่องแม่กองชาแนลเด้อกดไปเบิ่งในเหมือนแรง ในช่อง YouTube เด้อจะไปกดอื่นมาเห็นเลย แม่กองชาแนล แม่นเนาะ ในโอกาสพอดีทุกคนทุกคนนะพอพอเปิดช่อง YouTube เอง สองช่องช่องหนึ่งมันเฮ็ดบ่ได้กล้องเก่ง อ่ามากินนะเด้อปูญาอยู่นี่ก็ได้ อืมขึ้นมาจากให้น้องไปมันมากิน
ถวายแล้วล่ะ
อัน อันนี้หลานแท้ๆมาบอกเด้อบัดนี้ เออหลานนะครับ
บอกเลย
เออหมอได้จะโศกเสมานบอก ทุกคนทุกคนตัวจะได้มาเห็นน้ำทำบุญให้ได้ไป แค่ส่วนบุญส่วนกุศลเอาสิได้กลับแล้วบัดนี้ เออฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกคนจะเริ่ม